ตอนนี้ใช้เวลาเพียงไม่ถึง3นาทีนะครับนะไม่ถึง3นาทีครับผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ผมลืมว่ากำหนดเวลา เท่าไหร่นะแต่แน่นอนนะครับไม่ถึง3นาทีแน่ๆนะครับนะตอนนี้ท่าเรือที่จะข้ามฝั่งพระประแดงนะครับที่จะมา เทียบท่าที่ฝั่ง ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับนะเพื่อจะเดินทางไปทางสำโรงนะครับนะตอนนี้ เรือนะครับกำลัง จะเข้าเทียบท่านะครับ โอ้โหเป็นอะไรที่ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาเก็บตังค์ ลืมไป ต้องถามเขาเก็บตังค์เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับพี่ผม
25ครับ
25 บาทนะครับโอเค ผมไม่ได้เข้ามานานมาหลายปีแล้วนะครับนะ เขามีเก็บตังค์นะครับก็ดีมากครับแต่ทำให้เราลดเวลานะครับนะขอบคุณมากครับ นะครับก็นี่เขาเพิ่งมาเก็บตังค์นะครับค่า25 บาทนะครับ ค่านั่งแพมานะครับค่ารถแพนะครับตอนนี้ก็ ตกใจนิดนึงนะครับมันกันตึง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 นะแต่ว่า เอ้ยมันก็เร็วมากนะครับไม่ถึง 2-3 นาทีนะฮะจากนู่นมานะครับนะจากท่าเรือฝั่งพระประแดงมาปู่เจ้าสมิงพรายนะครับค่าแพ25 บาทนะครับ25 บาทนะครับตอนนี้ครับตอนนี้กำลังจะเทียบท่าแล้วนะครับเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะต้องสตาร์ทรถแล้วกลับไปนะครับ